ชโลดาเก่าเอาไว้มึงเป็นเฮียอะไรสัตว์ไม่ชอบกูก็ต้องดูกูเฮียไม่ชอบกูดูกูทําไมมึงเกลียดกูจะดูกูทําไมไปดูอย่างอืนไปดูทุ่งแสงตะวันไปดูอย่างนั้นถ้าไม่ชอบกูไม่ต้องดูแค่นั้นเลยและเป็นอะไรมาขอน้ําพริกกูแดกฟรีของซื้อของขายกูก็ซื้อเขามาเหมือนกันกูก็ไม่ได้ไปขอเขามานะพี่หนูขอพริกหน่อยสักร้อยโลทงน้ำพริกขายไม่ใช่ไม่พอใจกู่ากกู ฟรีไม่ให้พูดเยอะจังเลยอี่ดอกชั้นต่างอีพวกมาขอของกูแดงนะอยู่สูงชั้นไหนกูถามถ้าอยู่สูงมากไม่ต้องลงมาขอกูแดงแล้วหยุดขอได้สักทีอีสัตว์อีพวกขอของฟรีนะฟังนะเขาไม่ให้อย่ากโกรธเขาง่ายีเหมือนตู้ไข่สิบบาทสวยเหมือนหมาเรือ <c oughs> นเก้าโอ้ยเจอกมากสวยเหมือนของก๊อ พอหรอเอาไปส่วน,นของกอ๊อปอีดอก3อันหนึ่ง6 7 8สามสี่ห้าหกเจแเกม่มึงทำกับกูเกินไปแล้วพูดถึงอะบางที <c oughs> อ่ะอ่ะอ่ะปั่นขึ้นแล้วก็ปั่นลงปั่นขึ้นแล้วก็ปั่นลงลองดูดดูสีใช่ไหมอือใช่ลิฟไม่ใช่ควยอ่ะทาอันนี้สีหนึ่งพวกมึงเนี่ยนะ ลูกค้าขาทำนมข้างเดียวผ่อนเจ็ดสิบสองวดได้ไหมคะทำข้างเดียวทำให้ฟรีเลยค่ะจะทำข้างหลังนะคะเผื่อผัวจับนมด้านหลังเวลาดดอกท่าดอกกี้ทำให้ฟรีค่ะพี่พิมพ์ขาจมูกพี่พิมขายแพงมากเลยค่ะอยากได้ถูกกว่านี้มีไหมคะเดี๋ยวทำให้ฟรีค่ะเพิ่มอีกจมูกหนึ่งพี่พิมพขาลักที้พี่พิม์ขายทีละข้างหรือขายทีละคู่คะให้แปดคู่เลยข่ะอีดอกทองพี่พิมพ์ขาพี่พิมพ์ขาจมูกพี่พิมแบบพี่พิมขาจมูกพี่พิมแบบนิ่มบิดได้ไหมคะนิ่มบิดได้ค่ะแต่ถ้าน้้อามค่น คุณเนอยอย่ามาเรียกน้ำหอมจิมนะคะชื่อมันคือน้ำหอมหีค่ะคุณเนยคุณเนยอย่ามาเรียก่นน้ำหอมจิมนะคะชื่อมันคือน้ำหอมหีคะ่ะหีก็คือหีมันไม่ใช่จิมจิมมันเล็กไปหีออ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 ชอบข้าวาค่ะเนี่ยเป็นอย่างเนี้ย ยาลดชุดเท่าไรคะชุดนี่อไม่เท่าไรยาลดแต่ชุดเม่เท่าไรชุดมันแค่นี้ยาลดอ่ะชุดไม่เท่าไรแต่ชุดมันมันแค่นี้ชุดอ่ะคือชุดมันแค่นี้ไม่เท่าไรคือไล่หนึ่งอ่ะมันใหญ่มันเท่ากับสี่งานแล้วมันใหญ่มากคือคือขายไม่ไหวจะส่งยังไงถ้านใหญ่ขนาดนั้นจะส่งยังไงจะส่งให้ยังไงคิดสิเคอรี่จะรับกูไหมจะส่งยังไงจะส่งให้ได้ยังไงคิด มันไม่เท่าไรยาลดอ่ะมันแค่นี้กล่องนึงอ่ะมันเจ็ดร้อยบาทกล่องนึงเจ็ดร้อสวยเหมือนคำว่านะคะ่ะหยอกสวยแบบผิดๆสวยแบไม่เข้าใจผิดสวยแบบันไม่มีการศึกษาแรงมากสิบเก้าแปดเจ็หกห้าสี่สามสองหนึู่ให้หมดเลยเอาไปียอกเอาไปแพงเวอร์เวอร์จ้ะแพงค่ะ คนที่ซื้อลิปสติกหกแท่งแล้วบอกว่าแพงนะคะสองร้อยห้าสิบบาทรายได้เท่าไหร่อะคะครายได้เท่าไหรเ่เอยลิปสติกสองร้อยห้าสิบาทได้หกแท่งแพงความเป็นอยู่เป็นอย่างไรเป็นห่วงมากๆลองเขียนจดหมายหารัฐบาลดูนะคะเผื่อท่านจะช่วยต้องเยียวยากันแล้วอีดอกถ้ามึงซื้อลิปหกแท่งทาปากมึงพวกความสีวิไลในชีวิตมึงเพื่อให้หน้าตาดูดีขึ้น เพื่อให้มเีเขาเรียกว่าจุดสนใจจุดสนใจในชีวิตมากขึ้นเพื่อให้แบบรอดยืนอยู่ในสังคมได้เพราะว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ถึงหกแท่งสองหบาทถามคําเดียวว่าทุกวันนี้ค่าของชีพเป็นอย่างไรสะท้อน GDP ของประเทศมากๆคนในประเทศไทยสังคมไทยได้ลิปสติกหกแท่งเป็นเซตโอ้ผู้ละขนลุกสองบาทแพงเวอร์